ผมได้
ก่อนที่ท่านจะพบกับความหลอกหลอนจากดวงวิญญาณที่เร่ร่อน ขอเชิญทุกท่านกดติดตาม และกดตีระฆัง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งเมื่อมีผีตนใหม่ออกอาละวาด
พระเจอผี เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับเพื่อนของผมเอง เขาเล่าให้ฟังว่า บ้านของเขาอยู่ที่อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี ติดกับชายแดนพม่า ซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นภูเขาสูงและป่าทึบ เกือบค่ำวันหนึ่ง ในขณะที่เขากำลังขับรถกลับบ้าน ซึ่งจะต้องผ่านทางโค้งสายหนึ่ง ที่ได้ชื่อว่าผีดุมาก เพราะมีคนตายที่โค้งนี้หลายศพแล้ว แถมมีคนเจอผีตรงโค้งนี้หลายคนแล้วเช่นกัน ถึงขนาดต้องมีการนิมนต์พระมาสวดมนต์ปัดรังควานวิญญาณเร่ร่อน และมีการปลูกศาลเพียงตาขึ้น ทำให้ความเฮี้ยนของวิญญาณบริเวณนั้นลดลง เว้นแต่วันดีคืนร้าย ถึงจะมีใครสักคนเจอดีเข้าให้ ระยะทางจากโค้งนี้ไปจนถึงบ้านเพื่อนผมนั้น ยาวประมาณ 20 กิโลเศษ ระหว่างที่ผ่านโค้งมาได้ไม่นาน เขารู้สึกใจคอไม่ค่อยดีนัก แต่เขาเริ่มโล่งใจเมื่อไม่ได้พบเจอกับอะไรที่ชวนให้ขนพองสยองก้าว เพื่อนผมคนนี้เป็นคนที่กลัวผีมาก ใครจะให้เขาไปตีรันฟันแทง หรือเที่ยวหัวหกก้นขวิดอย่างไร หมอไม่เคยกลัว ยกเว้นแต่เรื่องผีกับหนอน เจอเมื่อไหร่เป็นไม่ได้ทั้งนั้น ฉับพลันทันใดนั้นเอง ความรู้สึกตกใจบวกกับความกลัว ได้แล่นเข้ามาจู่โจมหัวใจ ด้วยสายตาเจ้ากรรม ดันมองไปเห็นอะไรสักอย่างสะบัดไหวอยู่ตรงทางแยกข้างหน้า คล้ายกับคนกำลังโบกมือเพื่อขอความช่วยเหลือ เมื่อเพ่งมองอีกที จึงรู้ว่าเป็นพระ เขายังนึกแปลกใจว่า พระอะไรทำไมจึงมายืนโบกรถค่ำๆมืดๆอย่างนี้ โชคดีที่พระจันทร์สว่าง เลยสามารถมองเห็นว่าเป็นพระ และดีนะ ที่เขาไม่หัวใจวายตายไปซะก่อน ด้วยความที่ยังเป็นคนที่มีความสำนึกดีอยู่บ้าง เขาจึงจอดรถรับพระ เพื่อนำท่านไปยังจุดหมายปลายทางที่ต้องการ ลักษณะของพระรูปนั้น ท่านเป็นพระธุดงค์ มีร่างกายผายผอม เบ้าตาลึก และดูอิดโรย เหมือนคนขาดสารอาหาร เวลาพูดเสียงจะแหบแห้ง พระท่านบอกกับเพื่อนผมว่าให้ช่วยขับรถไปส่งที่วัดแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับบ้านของเขานั่นเอง เขาจึงตกลงใจที่จะไปส่งท่าน ระหว่างทางเขาได้ซักถามถึงเหตุการณ์ที่พระรูปนี้ต้องมาโบกรถอยู่ข้างทางในวันนั้น ซึ่งท่านเล่าว่า ท่านได้เดินธุดงค์เป็นหมู่คณะ พร้อมกับพระซึ่งเป็นพระบวชใหม่อีก7รูป โดยมีหลวงพี่อีกรูปหนึ่งเป็นหัวหน้าในการธุดงค์รวมเป็น9องค์ พวกท่านได้เดินทางธุดงค์มาจากวัดจากจังหวัดกาญจนบุรี ผ่านเข้าไปในป่า ใช้เวลาธุดงค์เกือบครึ่งปี ท่านต้องผจญกับเหตุการณ์ต่างๆมากมาย ทั้งภูตผีปีศาจสัตว์ร้ายภัยธรรมชาติต่างๆโรคภัยไข้เจ็บ จนพระแต่ละรูปเริ่มท้อแท้และหมดกำลังใจ กระทั่งวันหนึ่งใกล้จะเป็นเวลาพลบค่ำ กระทั่งวันหนึ่ง ใกล้จะเป็นเวลาพลบค่ำ ในขณะที่เดินหลงทางอยู่กลางป่า พระท่านได้พบกับหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีลักษณะคล้ายๆกับหมู่บ้านของชาวกะเหรี่ยง แต่หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านใหญ่ บ้านแต่ละหลังเป็นบ้านไม้ยกพื้นสูงมาก บันไดขึ้นบ้านมีความสูงและชันมาก วันนั้นในหมู่บ้านมีงานเลี้ยงฉลองกัน ทำให้ดูคลึกครื้นเป็นพิเศษทั้งคนเฒ่าคนแก่คนหนุ่มคนสาว และเด็กๆกำลังเต้นระบำลำฟ้อนกันอย่างสนุกสนาน เมื่อพวกเขาหันไปเห็นพระธุดงค์ทั้ง9รูป คนที่มีท่าทางเหมือนหัวหน้าหมู่บ้าน ได้นิมนต์พระธุดงค์ให้หยุดพักอาศัยที่หมู่บ้านก่อน หนแรก พระธุดงค์ทั้งหมดไม่ยอมขึ้นไป โดยเลือกที่จะปักกลดอยู่บริเวณใต้ต้นไม้ใหญ่ในหมู่บ้าน แต่กลิ่นอาหารช่างเย้ายวนใจเหลือเกินประกอบกับความเหน็ดเหนื่อยและความหิว ที่ต้องอดทนผ่านความทุกข์ยากลำบากมานาน ทำให้พระธุดงค์ทั้งหมดยอมขึ้นไปบนบ้านหลังนั้นตามคำเชิญ พวกเขาจึงจัดสำรับกับข้าวมาถวายพระเหล่านั้น สุดท้าย พระธุดงค์8รูปห้ามใจตนเองไม่ไหว จึงได้กระทำผิดพระธรรมวินัยด้วยการฉันอาหารเย็น ส่วนพระธุดงค์ที่นั่งอยู่กับเพื่อนผมนั้นด้วยความเหน็ดเหนื่อยและอ่อนเพลีย ทำให้ท่านไม่อาจฉันอาหารใดๆได้จึงเพียงแต่อาศัยบ้านหลังนั้นเป็นที่นอนหลับพักผ่อนเท่านั้น เช้าวันรุ่งขึ้น พระธุดงค์สะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะรู้สึกหนาวเย็นยะเยือก จนไม่อาจทนกลั้นใจนอนต่อไปได้ ปรากฏว่าท่านพบว่าตัวเองนอนอยู่บนต้นไม้ใหญ่ ซึ่งแผ่กิ่งก้านสาขาไปกว้างไกล ท่านรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือนของกิ่งไม้ เหมือนมันกำลังเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา ท่านจึงรีบตั้งสมาธิจิตและปีนลงจากต้นไม้มาสู่พื้นเบื้องล่างด้วยความทุลักทุเล แต่ยังไม่ทันที่ท่านจะได้พบกับพระธุดงค์ท่านอื่นๆท่านก็ได้พบกับชายผู้มีลักษณะเหมือนหัวหน้าหมู่บ้านคนเดิม มายืนอยู่บริเวณด้านหลัง พร้อมกับพูดเสียงดังฟังชัดว่า โชคดีที่ท่านยังไม่ได้ฉันอาหารเย็น เมื่อพระได้ฟังดังนั้นก็รู้สึกปลงอนิจจัง เพราะท่านมั่นใจว่ามีเรื่องเกิดขึ้นกับพระรูปอื่นๆแน่แล้ว พอแสงแดดจ้า ให้ท่านเดินทางไปทางนี้ และจะพบกับถนนที่จะนำท่านกลับสู่วัด เมื่อพูดจบ ชายผู้นั้นได้เดินจากพระธุดงค์ไป ด้วยท่วงท่าเดินคล้ายกับล่องลอยอยู่เหนือพื้นดิน เพราะเท้าของเขาไม่ได้สัมผัสกับพื้นดินแม้แต่น้อย พระธุดงค์เล่าว่าท่านรู้สึกเหมือนหัวใจเต้นระส่ำไม่เป็นจังหวะ ท่านวิ่งหนีออกจากบริเวณนั้นโดยไม่คำนึงถึงความเป็นภิกษุเลย ท่านวิ่งไปเรื่อยๆจนแสงตะวันสาดส่อง จึงได้เดินเท้าตามลำแสงอาทิตย์มาจนกระทั่งมาพบผมกับเพื่อนที่นั่นเอง เพื่อนผมนั่งฟังจนเพลิน มันบอกว่าคล้ายๆกับฟังนิยายแต่ดูจากสภาพของพระภิกษุนั้นแล้ว เขาไม่กล้าคิดว่าท่านจะโกหก แต่สิ่งที่เขาอดสงสัยไม่ได้คือ พระธุดงค์รูปนี้รอดมาได้อย่างไร หรือเหตุการณ์นี้เพิ่งจะเกิดขึ้นกับท่าน เขายังไม่มีโอกาสได้เอ่ยปากถาม พระธุดงค์บอกให้เขาจอดรถได้แล้ว พอเขาจอดรถเรียบร้อย พระท่านลงจากรถ และหันมาบอกกับเขาว่า บอกหลวงพ่อให้ไปช่วยเก็บศพอาตมาที่ชายป่าด้านโน้นทีนะโยมขอบใจมาก เพื่อนผมได้ยินดังนั้นถึงกับเกิดอาการชาไปทั้งตัว ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า กว่าจะรู้ตัวอีกที เมื่อมีเสียงบีบแตรไล่จากรถคันหลัง เพราะเขามาจอดรถอยู่ที่หน้าวัดซึ่งขวางทางเข้าออกวัดพอดี เมื่อเขาตั้งสติได้จึงบึ่งรถกลับบ้าน พร้อมกับเล่าเรื่องที่ประสบมาให้พวกผมฟังในเวลาต่อมา เราช่วยกันไปแจ้งหลวงพ่อที่ประจำวัด ซึ่งเพื่อนผมไปจอดรถส่งวิญญาณพระธุดงค์รูปนั้นให้ทราบเรื่อง แต่ไม่มีใครกล้าติดตามเรื่องนี้จนจบ เพื่อนผมทำได้เพียงแต่ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับพระธุดงค์รูปนั้น และไม่กล้าขับรถไปไหนมาไหนคนเดียวไปพักใหญ่ๆ
ขอเชิญทุกท่านช่วยแผ่ผลบุญให้กับดวงวิญญาณที่เร่ร่อนโดยกดติดตามและกดตีระฆังเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งเมื่อมีผีตนใหม่ออกมาอาละวาด